สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะพามาดูกราฟของ XRP นะครับ XRP ในนิยามของผมนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสัก สามสิบหก บาทนะครับผมในในในกระดานต่างๆนะครับที่เป็นของไทยนะ แต่ตอนนี้ผมจะพามาดูของ อ่าตลาดโลกนะครับ ตลาดตลาดตลาด forex นะครับผมผมได้เข้าลองซื้อแล้วนะครับผมนะครับเข้าได้เปิดสถานะลองไป หมื่น หลอตนะครับผม หมื่น lot size นะครับก็ ราคาอยู่ประมาณโซนนี้นะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเขาได้ผ่านจุดต่ำสุดแล้วนะครับ จากการที่ผมดูกราฟนะครับผมแล้วก็ได้เข้าซื้อเมื่อกี้เลยนะครับผมก็ราคาก็ลบๆบวกๆอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจนะครับผมได้เปิดเปิดเปิดอีกพอร์ตหนึ่งนะครับผมนะครับเป็นเป็นพอร์ตที่เอาไว้ ลงทุนระยะยาวนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่า XRP นะครับได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าต่อจากนี้ไปก็จะขึ้นยาวๆนะครับผมถ้าลงได้ก็น่าจะไม่เกินประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วนะครับ ประมาณโซนนี้นะครับ หรือว่าโซนนี้นะครับผมคิดว่านะครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับโซนนี้น่าจะไม่ลงต่ำต่ำกว่าแล้วนะครับ ก็ต่อจากนี้ไปก็น่าจะเป็นลักษณะของการขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ ก็ไปเจอกันที่ อ่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับผมนะครับ แล้วก็ไปเจอที่ สองถึงสาม ดอลนะครับ เป้าหมาย ห้า ดอลนะครับผมก็ไม่มีเหตุผลนะครับ ก็ให้มันถึงเวลาวันนั้นก่อนนะครับ แล้วถึงถึงมันไปแล้วถึงว่าใช่นะครับผมเราไม่ต้องไปหาเหตุผลมันแต่ปัญหาคือตอนนี้ผมเข้าเก็บ XRP เรียบร้อยแล้วนะครับผม หมื่น lot size นะครับผมก็เปิดในตลาดอ่า forex นะครับผม ข้อ ใช้ โบรก Exness นะครับอัตราส่วน leverage หนึ่งต่อ สองพัน นะครับถือข้ามคืนไม่มีค่า swap นะครับนั่นหมายความว่า run ยาวไปเลยนะครับผมโอเคนะครับเจอกันที่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับวันนี้มีโอกาสไปได้มากนะครับผมแล้วก็สิ่งที่จะเจอดันต่อไปก็ หนึ่งจุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับผมก็เจอกันนะครับนี่คือ XRP นะครับมาอัปเดตสั้นๆนะครับผมได้ทำการเข้าแล้วนะครับผมนะครับก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตามผมนะครับแต่ก็เอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่าสามารถไปได้ อีกยาวไกลนะครับเดี๋ยวคดีต่างๆก็น่าจะดีขึ้นนะครับเมื่อตลาดมันขึ้นนะครับไม่ว่าจะกระดงคดีอะไรนะครับมันเอาไม่อยู่นะครับมันก็จะไปนะครับเมื่อปลดล็อกคดีได้มันก็จะวิ่งนะครับ มันสมควรที่จะวิ่งไป สองสามร้อย นานแล้ว แต่มันไปไม่ได้เพราะมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดปลดล็อกตรงนั้นได้นะครับมันวิ่งสองวันก็ไปถึงนะครับนี่คือฝากให้คิดประมาณนี้นะครับโอเคครับก็นำมาฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับ XRP เพื่อนๆลองลองตัดสินใจดูนะครับผมว่าเป็นแนวทางนะครับผมนะครับแต่แต่เราไม่ได้ชี้นำให้ซื้อนะครับแต่บอกว่าเออเนี่ยผมคิดแบบนี้นะครับแต่จะผมจะซื้อจะขายตรงไหนเนี่ยก็ก็มันเป็นปัญหาของผมแต่ผมอยากบอกว่าเออ XRP ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นพื้นฐาน ที่ดีนะครับแต่อาจจะมีด้วยข้อแม้ต่างๆที่เกี่ยวกับคดีศาลต่างๆนะครับแต่เป็นเหรียญที่เกี่ยวกับการโอนเงินหรือเกี่ยวกับของธนาคารโลกนะครับเมื่อธนาคารโลกทุกธนาคารใช้นะครับแพลตฟอร์มนี้ก็จะทำให้มูลค่ามีความหมายมากขึ้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากสั้นๆนะครับผม XRP ครับสวัสดีครับ